สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปฮานอยพิเศษประจำวันพุธที่ 24 นะครับ เมื่อวานฮานอยพิเศษเสียดายเหมือนกันที่ตัวรองมาเนาะ ก็ ชอบตัวรองชอบตัวเด่นก็ลองดูนะครับ <laughs> เมื่อครั้งเมื่อวานนี้ตัวรองเด้งบนล่างขออภัยครับ ก็ลุ้นกันต่อครับลุ้นกันต่อ ก็ฟังผมเสร็จถ้าชอบตามด้วยกันนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ นะครับผมนะครับ <laughs> วันนี้เด่นสุด8ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง8น่าจะมีครับ ลอง9ครับลอง9 08อ้าว08พิมพ์09ที่09แล้ว09จะมา <laughs> 28ครับชอบแนวทางนี้ไม่อยากพลาดกดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับมีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ68ครับ68 78ครับ98ครับ แถม2772ครับผม100มัด9ครับ100มัด9ครับประมาณนี้ครับสำหรับฮานอยพิเศษครับ ก็เด่น8998ครับผมต้องเลือกตัวนึงนะครับบางครั้งไอ้ตัวที่เลือกผมอาจจะไม่มาตัวรองอาจจะมาก็ได้ครับเพราะมันก็มีเคสให้ดูตลอดบางครั้งตัวเด่นไม่มาตัวรองมาเด้งบนล่างนะครับมีมาเรื่อยครับไม่ใช่ไม่มี <laughs> มีมาเรื่อยก็ขึ้นอยู่กับบางท่านผมลองเป็นวางเป็นแนวทางให้ท่านแล้วท่านก็ลองดูให้ท่านชอบอะไรชอบ8หรือชอบ9แต่ส่วนตัวผมชอบ8มากกว่าเล็กน้อยถึงปานกลางครับเพราะเมื่อวานมันมา8บน8ล่างโอกาสจะเหลือเป็นไปได้เหมือนกันเนาะครับเดี๋ยวเจอกันที่ฮานอยปกติครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับรวยๆครับผม